ทัพสิงโตน้ำครามเชลซีนะโอ้โหล่าสุดนะพร้อมหวนกลับมาไล่ล่า CR7 อีกครั้งหลังจากพอตเตอร์นะพร้อมทำตามความต้องการของท็อดโบลี่อย่างเต็มที่
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
คริสเตียโน โรนัลโด้นะกองหน้าปีศาจแดงนะยังไม่หมดหวังนะที่ย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดนะก่อนหมดสัญญาลงเมื่อสื่อแดนกระทิงดุนะแฉนะบอกว่าเชลซีพร้อมหวนกลับไปไล่ล่าตัวหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนะแล้วก็มีแกรมพอตเตอร์นะกุนซือคนใหม่พร้อมทำตามความต้องการของท็อดโบลี่เจ้าของทีมชาวอเมริกันอย่างเต็มที่เลยนะครับซึ่งหลายสื่อเองก็เผยนะบอกว่าโรนัลโดนั้นตกเป็นข่าวอย่างหนาหูว่าต้องการย้ายออกจากทีมปีศาจแดงนะเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาเพื่อลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่สุดท้ายนะเขาต้องอยู่ที่โรงละครแห่งความฝันต่อไปนะเนื่องจากเอริกเทนฮากนะไม่คิดขายเขาทิ้งขณะที่หลายสโมสรก็ถูกลือกันกับดาวเตะวัย37ปีนะต่างก็ออกโรงปฏิเสธนะว่าไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์รายนี้แม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นนาโปลีแล้วก็ทีมอื่นๆนะส่วนทางฝั่งเชลซีนะก็เป็นอีกทีมนะที่ถูกโยงกับนักเตะพ่อลูกโด่งนะแต่ไม่ได้เซ็นสัญญากับเขานะเนื่องจากโทมัส ทูเคิลกุนซือคนก่อนนะไม่เห็นด้วยนะกับไอเดียของโบลี่และเลือกเดืองปีแอร์เอเมริกโอบามายองมาจากบาร์ซ่าแทนนะก่อนที่ตัวเขานั้นจะถูกปลดจากสโมสรแบบฟ้าแลบนะหลังจากที่พาทีมนะแพ้ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกแล้วก็มีพอตเตอร์นะย้ายจากไบรตันมาเป็นกุนซือคนใหม่ของสังเวียนแข้งสแตมฟอร์ดบริดจ์แทนนะ ต่อจากความชื่นชอบในตัวของโรนัลโดนะของโบลี่ล่าสุดเมื่อ 10 กันยายนนะฟิคาเชสนะเผยว่าเชลซีนะจะกลับไปไล่ล่าตัว CR7 อีกรอบในช่วงปีใหม่และมั่นใจว่าจะได้เขามาร่วมสังกัดเนื่องจากพอตเตอร์นะตกปากรับคำจากเจ้าของทีมนะว่าจะไม่ขัดขวางดีลนี้เหมือนกับโทมัส ทูเคิลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแฟนเชลซีนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วม donate หรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ